สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการทำอาหาร รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าการทำอาหารนั้นเป็นเรื่องง่ายสะดวก ภายใต้ผลิตภัณฑ์จากผู้สนับสนุนรายการของเราคือ น้ำพริกแกงคุณนัน ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำพริกแกงสด พริกป่นคั่วกระเทียมเจียว หอมเจียว และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ภายใต้ตราคุณนัน และในวันนี้เรามีแขกพิเศษ ที่จะมาทำกับข้าวทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์จากคุณนัน ขอเชิญคุณฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ วันนี้เชฟบีจะมีรายการทำอาหารก็คือคั่วกลิ้งหมูสับไร้มัน
อืมดีเลยค่ะเชฟพอดีว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาไปร้านอาหารนี้ชอบทานคั่วกลิ้งมากแต่ไม่ทราบเลยว่าคั่วกลิ้งเนี่ยทำยังไงยากหรือเปล่าคะเชฟ
ไม่ยาก
ไม่ยากนะคะ
ที่ไม่ยากเพราะว่าผลิตภัณฑ์น้ำพริกแกงของคุณนันมีน้ำพริกแกงสำเร็จรูปคั่วกลิ้ง เราสามารถนำไปทำทานได้เลย
โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะเชฟ
เดี๋ยวลองดู
ถ้ายังไงวันนี้รบกวนเชฟช่วยสอนด้วยนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะเริ่มต้นยังไงบ้างคะเชฟ
เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากส่วนประกอบก่อนนะคะ
ค่ะ
ส่วนประกอบที่1คือพริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด ซอย น้ำมันพืช น้ำปลา หมูสับไร้มัน น้ำพริกแกงคั่วกลิ้งตาคุณนัน
แล้วน้ำพริกแกงคั่วกลิ้งตาคุณนันนี้ดียังไงคะเชฟ
โอ้ น้ำพริกแกงคั่วกลิ้งตาคุณนัน อันนี้เราเริ่มต้นจากซองนี้ ผลิตภัณฑ์น้ำพริกแกงคุณนัน
ค่ะ
อันนี้เป็นชนิดของแกงคั่วกลิ้งนะคะ
ค่ะ
วัตถุดิบที่เขาคัดสรรในการนำมาผลิตน้ำพริกแกงคั่วกลิ้งอันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขมิ้น พริก หอม กระเทียม ข่าตะไคร้อะไรอย่างนี้ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี ถูกปรุงด้วยขั้นทุกสิ่งทุกอย่างขั้นตอนการผลิตดี
อืม
สะอาด อร่อย
ค่ะ
มั่นใจได้ว่าคนทำกับข้าวไม่เป็นอย่างน้องฟ้า สามารถทำอร่อยแน่นอน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะเชฟ
โอเค เดี๋ยวน้องฟ้าเปิดไฟเลยค่ะ คั่วกลิ้งเทคนิคก็คือเราจะใช้ไฟแรง
ไฟแรงนะคะ
ไฟแรง
ค่ะ
ที่เชฟให้ใช้ไฟแรงเพราะว่าการผัดน้ำพริกกับน้ำมันต้องเข้าเนื้อและกลิ่นจะต้องหอมและฉุน
อืม ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยใส่น้ำมันเลยค่ะ
น้ำมันเลยนะคะ
ค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่งทำกับข้าวครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ลองดูค่ะ น้ำมันร้อนรู้สึกร้อนหรือยังคะ
ร้อนค่ะเชฟ
เริ่มร้อนแล้วนะคะ เอาน้ำพริกแกงใส่เลยค่ะ
น้ำพริกแกงเลยนะคะ
ค่ะ
ใส่ไปได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใส่ได้หมดเลยค่ะ แต่ใบตองไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ ค่อยๆทำค่ะ ทำกับข้าวใจเย็นๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ จะช่วยให้เราทำอาหารได้อร่อย ค่ะ อันนี้เราทำคลุก
คลุกไปเลย
กับ น้ำพริกกับน้ำมันให้เข้ากัน
ค่ะ
ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะคะ แต่พยายามให้น้ำพริกแตกตัวหน่อยค่ะ บี้ไปเลยค่ะ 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 ค่ะ ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าติดอย่างนี้ไม่ต้องกังวล เอาอันนี้ขูดได้นะคะ โอเค อ่ะ บี้เลยค่ะ
มันจะกระเด็นไหมคะเชฟ
ไม่ต้องกลัว อยู่กับเชฟบี ด้วยน้ำพริกแกงคุณนันแล้ว น้องฟ้าทำอาหารอร่อยแน่นอน โอเค
ผัดไปเลยใช่ไหมคะ
ผัดเลยค่ะ
มันไม่แตกอะค่ะเชฟ
แตกค่ะ บี้ค่ะ ค่อยๆบี้ โอเค
อ๋อแตกแล้วค่ะ
โอเค เคล็ดลับของน้ำพริกแกงคั่วกลิ้งจานนี้เนี่ย อร่อยตรงไหนรู้ไหมคะ
ไม่ทราบค่ะเชฟ
เราจะสร้างกลิ่นจากการผัด
อืม
กะทิ น้ำมันกับเครื่องแกง
นี่เริ่มหอมแล้วค่ะ
เริ่มหอมแล้วนะคะ หอมมากหรือน้อยคะ
หอมมากเลยค่ะเชฟ
หอมมากนะคะ เติมหมูสับเลยค่ะ
ใส่หมูสับเลยนะคะ
ใส่หมูสับเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ ทีนี้บี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวขั้นตอนนี้เชฟให้เบาไฟนิดนึงค่ะ เพราะว่าจะออกไหม้นิดนึงแล้วนะคะ กลิ่นใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าอาจจะปรับนิดหน่อยนะคะ ถ้ายังไม่สวย ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ โอเค โอเคมา เดี๋ยวเชฟขออนุญาตแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะเชฟ
ค่ะ
แล้วต้องผัดอย่างนี้นานไหมคะเชฟ
รวนไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยสุกทั่วถึงกันแล้วนะคะ
อืม
แต่คั่วกลิ้งเนี่ยข้อดีเนี่ยคือการรวนในไฟรวนกับกระทะเนี่ยรวนให้แห้ง รู้สึกสนุกไหมคะทำอาหารสนุกนะคะ
สนุกค่ะ ใช่
รู้สึกว่าการใช้น้ำพริกแกงของคุณนันสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
สะดวกนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ หมูสับไร้มันของเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวน้องฟ้ามาทำต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่พริกไทยอ่อน
ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็คนคลุกกันไปเลยใช่ไหมคะ
คลุกได้เลยค่ะใส่พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าค่ะ
ใส่ใบมะกรูดคลุกเลยค่ะ
คลุกเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนมันจะกระเด็นแต่ไม่กระเด็น
ค่ะแล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ค่ะ
โอเคคลุกแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ
ปิดไฟเลยใช่ไหมคะเชฟ
ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟค่ะโทษนะคะค่ะโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบแล้ว
สวยมากเลยค่ะเชฟ
สวยมากนะคะแล้วกลิ่นเป็นยังไงบ้างคะ
หอมมากเลยค่ะ
หอมมาก
ถึงเครื่องเลยค่ะเชฟ
ถึงเครื่อง
ค่ะ
แล้วน้องฟ้าดมจากกลิ่นน้องฟ้ายังไม่ได้ชิมน้องฟ้าคิดว่าอาหารเมนูจานนี้จะอร่อยถึงใจหรือเปล่าคะ
คิดว่า อร่อยแน่นอนค่ะเพราะดมจาก
โอเคงั้
เพราะจากได้กลิ่นแล้วก็สีอะไรอย่างนี้ดูน่าทานมากเลยค่ะ
นเรามาชิมกัน
ได้ค่ะเชฟ อืมอร่อยค่ะเชฟ
นะเชฟลองชิมดูนะคะว่าฝีมือคุณฟ้าเป็นยังไงบ้าง โอ้กลิ่นก็ใช้ได้ โอ้ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับผักสดนะคะ จะได้คุณค่าแล้วก็รสชาติเพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวเชิญน้องฟ้าตักใส่จานเลยนะคะ เอาแล้วนะคะตอนนี้เราก็ แนะนำวิธีการทำคั่วกลิ้งให้หมูสับไร้มันให้กับ น้องฟ้า แล้วคุณน้องฟ้ารู้สึกยังไงบ้างคะกับเมนูอาหารจานนี้
ฟ้ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะคะ ฟ้าไม่เคยคิดว่าการทำกับข้าวนี่จะง่ายขนาดนี้แต่ว่าดีตรงที่ว่า วันนี้ได้ใช้น้ำพริกแกงของคุณนันนะคะ ใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วรสชาติก็ถูกปากด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เชฟบีจะมอบน้ำพริกแกงคั่วกลิ้งตาคุณนันให้น้องฟ้าไว้ทำทานกับให้กับคนที่บ้านทานดูนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะถึงตอนนี้อาหารไทยลองประยุกต์ทำดูนะคะอาหารไทยทำง่ายๆ ด้วยน้ำพริกแกงคุณนันเชฟบีการันตีค่ะ